อ้วนมากแม่ต้องหาตัวช่วยแล้ว นี่ค่ะ ลู่วิ่งไฟฟ้า North Fitness High Flex Plus นะคะ มาดูนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถปรับความเร็วตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ปรับความชันได้ สิบแปด ระดับนะคะ แล้วมีระบบ Full Body Anti Shocking System ที่ช่วยรองรับแรงกระแทกได้ทุกทุกทุกจุดบนลู่นี้นะคะ ทำให้ช่วยปกป้องเข่าแล้วก็ข้อเท้าของเรา เขาบอกว่าคนรุ่นแม่เนี่ยไม่ต้องอะไรมาก แค่เดินบนลู่นะคะ เดินเร็วบนลู่หรือวิ่งเบาๆบนลู่นะคะวันละสามสิบนาทีระบบหัวใจเราจะแข็งแรงขึ้นร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นนะคะ ไปหามาเลยค่ะคุณแบบแม่นี่แม่รับรองได้ว่าดีงามสะดวกแล้วก็เหมาะกับพวกเราทุกๆคนนะคะ กับลู่วิ่งไฟฟ้า North Fitness รุ่น High Flex Plus ค่ะ